เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งนึงกับเกม Bloons Td ภาค หก ครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ เปิดกล่องแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ว่ามันเป็นด่านแบบไหนด้วย เราจะได้คำนวณวิธีการเล่นได้ดี โอ้ ด่านนี้ ให้เล่นจำนวนตัวที่ให้เลือกเนี่ยมีแค่นี้เองนะ ฮีโร่ให้อิสระ แล้วก็ให้ Banana Farm มาใช้ หลักๆเขาคงอยากจะให้เราใช้เจ้า Wizard สายไฟ Wizard สายไฟคู่กันกับ Druid สายกลางผมว่ามันก็ work อยู่นะ มันอยู่ที่ฮีโร่แล้วล่ะ ว่าเราจะหยิบฮีโร่ตัวไหนมาใช้ อืม ฮีโร่เหรอ ส่วนตัวผมอะมันจะตัวไหนก็ได้นะ อืม แต่ถ้าเรามีป้องกันพรางตัวขอวัดต้นเกมมันจะง่ายมากเลย ถ้าเรามีป้องกันพรางตัวอย่างเช่นเราใช้
Ready to fly.
นี่ครับฮีโร่เทนเน่มา จัดไป ถ้าเราใช้เจ้านี่ผมว่ามันก็โอเคอยู่ โอเคครับ New Game จัดไปเลย แน่นอนเริ่มมาเราก็ต้องวางฮีโร่ก่อนเลย ฮีโร่จะไว้ตรงไหนดี ถ้าผมไว้ประมาณตรงนี้มันก็ข้างบนมันก็โอเค ข้างล่างมันก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันโจมตีทะลุทุกที่อยู่แล้วไง มันไม่มีปัญหา อืม ขอแค่ให้มันแบบว่าครอบคลุมพื้นที่ให้ได้เกือบหมดก็พอละ ผมว่าตรงนี้จริงๆก็ก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้ดีนะเนี่ย ไป จัดไปครับ โอเค
Ready to fly. Systems check.
ถ้าเป็นเทนเน่แล้วก็ต้นเกมจะต้องป้องกันได้แน่ๆ เพราะว่าถ้าไม่ไหวยังไงเนี่ย เราสามารถกดความสามารถของเขาเพื่อเรียกเครื่องบินออกมาช่วยยิงได้เยอะไปหมดเลยครับ เรียกว่าโดรนดีกว่านะ เรียกโดรนออกมาช่วยโจมตี โอเค ซึ่งถ้ามันพยายามจะหลุดมันก็คงจะหลุดไปได้สักพักหนึ่ง เพราะสุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องวนมาโดนตีอีกทีหนึ่งตรงตำแหน่งตรงโซนนี้ ก็สมบูรณ์เลย แต่ผมว่าถ้าเราปล่อยการป้องกันไว้แค่นี้เนี่ย เห็นทีจะไม่ไหว ผมเลยอยากเสริมดูอิดเข้ามาช่วย ดูอิดจะเป็นสายการเงินซะด้วยสิ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราวางละเอียด อุ๊ย จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวางได้เยอะ มันวางได้เยอะกว่าที่คิด อืม มันวางได้เยอะกว่าที่คิด แต่ หยุดเวลาแป๊บนึง วางวัฒนาฟาร์มได้แล้วนะ สักนิดหนึ่งนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราวางไว้ชิดขนาดเนี้ย ตัวฝั่งทางซ้ายมันได้ด้วยหรือเปล่า <coughs> หมายถึงว่าเราสามารถวางตรงนี้ได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย แต่มันค่อนข้างแคบ ถ้าวางได้ก็โอเค ถ้าวางไม่ได้นี่นะสิ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาที่แบบหนักหนาอะไรขนาดนั้นนะ เพียงแค่ว่ามันสงสัยเท่านั้นเอง โอเคครับ ก็ ผมก็อาจจะวางดูอิดไว้โซนประมาณตรงนี้อยู่แล้วอะ ดูอิดเนี่ยผมว่าผมจะเล่นแค่ตัวเดียวพอ เอาเป็นสายแบบ ขอแค่ตัดสีม่วงให้ และเดี๋ยวที่เหลือ ผมจะให้เจ้า Wizard สายไฟตามที่ด่านนี้ต้องการให้เราเล่นเนี่ย ผมจะเล่นมัน แต่ก่อนอื่นผมลองเก็บเงินดูก่อนว่ามันวางได้ปะแต่ดูจากผมคาดว่ามันไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆด้วย อ่ะ ไม่เป็นไร วางให้ละเอียดที่สุดตามนิสัยผม จริงๆไม่ได้คิดจะวาง banana farm หรอก เดี๋ยวนะ นี่เอฟเฟกต์อะไร ทำไมมันมีหญ้า อ๋อ หญ้าฉากใช่ไหม โอเค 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 ไหนมันหลุดยาก มันหลุดยากเทนเน่นี่มันเก่งเอาการนะ ฮ่าตีพังตัวก็เป็น ตีเหล็กอาจจะไม่ได้ แต่ว่าตีเหล็กเดี๋ยวเรามีตัวช่วยเยอะแยะ โดยเฉพาะดูวิดนี่แหละ ตัวช่วยหนึ่งตัวเลย อือฮึ เดี๋ยวผมว่าต้องเริ่มวางแผนที่จะสร้างดูวิดเข้ามาช่วยเขาได้ละ ทำเลยแล้วกัน ตำแหน่งที่เราเห็นกันตอนแรก โอเค
Yeah.
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดดูวิดตัวนี้ให้กลายเป็น tier สามก่อน จะได้เพิ่มความสามารถในการช่วยทำลาย แต่จริงๆแค่นี้มันก็ช่วยทำลายแล้วนะ ช่วยยิงแค่นิดหน่อยแค่นี้ก็ถือว่าโอเคละ แค่นั้น <laughs> ได้ ผมจะปล่อยให้เขาเนี่ย ช่วยทำลายในรูปแบบโจมตีธรรมดาไปก่อน แล้วเราก็จะมาซื้อ Banana Farm เพิ่มกัน ไม่ได้เลย โอเค เจอแล้ว อือฮึ <coughs> มันวางได้อีกใช่ไหมล่ะ โอ้โห มันวางได้เยอะกว่าที่คิดอะ happy จัง อ่ะ เดี๋ยวถึงเวลาละ ที่เราจะต้องอัปเกรดเจ้าดูอิดตัวนี้ให้ ดียิ่งขึ้นหน่อย อัปเกรดเอาจาก jungle ครับ มันเป็น skill ที่ดีมากเลยนะ ช่วยจับแล้วก็ทำลาย เอาละ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรามาซื้อหรือว่าอัปเกรด Banana Farm ต่อดีกว่า จริงๆเราไม่ต้องการ Banana Farm เยอะขนาดนั้นนะเนี่ยในด่านเนี้ย มันไม่จำเป็นต้องการเยอะเกินไป งั้นไม่เอาก็ได้ <coughs> ทีนี้ตัวเหล็กเราก็ไม่กลัวละ เพราะว่าดูตัวนี้สามารถที่จะจับทำลายได้เลย พังตัวแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าฮีโร่ช่วย ผมว่ามันช่วยป้องกันได้เยอะอะทีมเนี้ยตอนเนี้ย <coughs> ขออภัยนะครับ เดี๋ยวรอ ปล่อยให้เขาทำลายไปก่อนแบบชิวๆแบบนี้ไป อัปเกรด เนี่ยนะ ตัวเหล็กเดี๋ยวมันก็ถูกจับตาย ทีละตัวแบบ แบบไม่ต้องรีบ เปรี้ยง <laughs> แต่รอก่อนเถอะ ถ้าสมมติว่าเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ ผมอัพสายบนแค่เนี้ย มันจะทำลายเหล็กได้ครับ มันจะช่วยได้เยอะ แต่ผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบทำซะขนาดนั้นในตอนนี้ ผมให้มันค่อยๆจับไปทีละตัวแบบนี้ได้ แล้วผมชอบ skill จับมันตรงที่ว่าพอมันจับอ่ะ มันทิ้งไอ้หนามเอาไว้ใช่ไหมล่ะ ใครมาโดนก็คือเจ็บ มันทำ damage ได้เยอะกว่าที่คิดครับ อืม ได้ banana farm มาสามต้นละ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดสายกลางขึ้นไปก่อน อือหือ เพื่อทำให้เงินที่ได้เนี่ยมันได้เพิ่มขึ้น อือหือ ตัวนี้ก็เช่นกัน แปดร้อย โอเคครับ เดี๋ยวผมอยากนะ ที่จะอัปเกรดดูอีกตัวนี้ให้ดียิ่งขึ้น แต่ว่ามันค่อนข้างแพง แต่เราก็ต้องทำ ตัวนี้นี่มีหน้าที่ชัดเจนมากๆ นอกเหนือจากการให้เงินแล้วเนี่ย ยังช่วยตัดสีม่วงให้ เพราะตัดสีม่วงให้ได้เสร็จผมจะสามารถเล่นเจ้าตัว wizard แบบสแปมได้แบบสบายใจ เนาะ แต่การเงินต้องมาก่อนไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม ทีนี้มันก็มีความสามารถในการจับทีละสองตัว สวยยิ่งขึ้น กด skill ได้ด้วยสามารถเก็บเงินได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ถึงนะ ถือว่าเป็นเรื่องเศร้า อ่ะ ผมอัพสายบนเพิ่มขึ้นมา ทำให้หนามของมันสามารถทำลายเหล็กได้แล้ว ผมเสริม และตอนนี้ ฮีโร่ของเรานะครับ มีท่า ยู เอ วี ทำให้ทุกคนมองเห็นพรางตัว ด้วยตัวนี้นอกเหนือจากการทำลายเหล็กให้กับเรา สามารถที่จะทำลายพรางตัวให้ได้ด้วยครับ มันแข็งแกร่งขึ้นทันตาเห็นเลยทีเดียวเชียว ใกล้จะด่าน สี่สิบ เรามีเงินมากพอที่จะซื้อการป้องกัน แต่ว่าผมอยากจะลองใช้การป้องกันของฮีโร่ ดูก่อนว่ามันไหวไหม ถ้าเราช่วยกันยิงแบบนี้ ถ้าไม่ไหว มันไหว อ่า ถ้ามันไหวผมปล่อย ผมก็จะเก็บเงินต่อ มีสอง option ครับ หนึ่ง ซื้อ Banana Farm เพิ่ม หรือเก็บตังค์เพื่อซื้อดูอิดเลย ผมว่าทางที่ดีเราควรที่จะซื้อ Banana Farm เพิ่ม เพราะว่าดูอิดตอนนี้สามารถ ป้องกันได้อยู่ เราก็จะซื้อ Banana Farm tier สี่ไปเลย งามๆไป ให้เงินจากยี่สิบหกเป็นเก้าสิบเอ็ดอ่ะ มันให้แตกต่างกันเยอะมากอะ แล้วตอนนี้นี่คือการต่อสู้แบบดูแบบพวกพังตัวหรือว่าเซรามิกเนี่ย ไม่มีปัญหาเพราะมีดูอิดอยู่แค่ตัวเดียวเท่านั้นอะ ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งดูอิดตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากใช้เขาให้เป็นแล้วคุณจะรู้เลยว่า มันเก่งจริงๆในหลายๆเรื่องเลยครับ แต่ผมเชื่อ ผมใช้เขาบ่อยขนาดนี้หลายๆคนที่ดูคลิปของผมก็ต้อง เห็นด้วยแล้วก็เห็นได้ชัดเจนถึงหลักฐานต่างๆ เห็นด้วยตาตัวเองกันแล้วอะว่ามันเก่ง โดยเฉพาะตอนที่มันกลายเป็น tier ห้าครับ ตอนนั้นนี่ก็คือว่าอีกหนึ่งอีกหนึ่งช่วงโหดของเขาเลยตอนที่เขาเป็น tier ห้า ใช่ไหมล่ะครับ โอเคสวยงาม เดี๋ยวเราจับ Banana Farm ให้กลายเป็น tier สี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็จะลองเก็บเงินยาวๆนิดนึงดู อีกประมาณพันห้าพันเดียว เดี๋ยวเราจะเก็บเงินครับเพื่อซื้อเจ้า Druid ให้กลายเป็น tier ห้าซะ แล้วพอการลดป้องกันทุกอย่างผมมันลงตัวแล้วเนี่ยมันจะถึงเวลาของ เจ้าเรียกว่าอะไรนะ Wizard จะลงมาเฉิดฉายเต็มพื้นที่ของ map นี้เลย แย่แล้วเราไม่มีพลังการป้องกันซะแล้วสิเพราะว่ามันถูกเอาไปใช้กับอย่างอื่นแล้ว อย่างนี้จะไหวไหมเนี่ยอ้าวมันหลุดออกมาแล้ว หนึ่งตัวแย่แล้วหลุดแน่โอ้โหมันช้าเกินไปนะครับ skill ก็ไม่มี ผมเสีย เอช พี ไปบ้างบางส่วนแต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ย ถ้าเจ้านี้กลายเป็น tier ห้าเดี๋ยวมันเติม เอช พี ให้กับผมแน่ แต่ก็เริ่มรู้สึกว่าการป้องกันมันไม่ได้ดีแต่ฮีโร่เราก็กลายเป็นเลเวลสิบมีความสามารถในการช่วย ต่อสู้ขึ้นมาอีกครับ นอกเหนือจาก skill กดเรียกเครื่องบิน ใช่ไหมล่ะ เราก็มี skill เรียกเครื่องบินเหมือนกันแต่เป็นอีกอีกรูปแบบหนึ่งของเครื่องบินซึ่งดีกว่า ขาดอีก ห้าพัน แล้วการป้องกันของผมจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวเชียวไม่ต้องกลัว ผมว่ากดในด่านนี้คุ้ม โอเคครับหน้ามือหลังมือมาละ น้ำกำลังผุดออกมานะครับ เราก็จะ Heart of Thunder เอาไว้ด้วย ไหนๆก็ไหนๆละผมจะให้การต่อสู้กับตัวเซรามิกเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายไปเลย ผมไม่รู้ว่าวางได้อีกตัวเปล่า ไม่ได้เนาะ เสียดายจัง ถ้าไม่ได้ผมขออนุญาตวางตรงกลางเพื่อความสวยงาม โอเค เพิ่มระยะหน่อย เอาให้มันแบบว่าจับได้เยอะ ไม่ใช่จับได้เยอะ เอาให้มันแบบ วงของมันอะโดน banana farm หลายตัว เวลามันกด skill มันจะคุ้มครับ ถึงไหมไม่น่าถึง แต่ไม่ถึงก็ช่างมัน แค่นี้ก็ได้ เสียดายที่ตีเหล็กไม่เป็น แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็ได้ เท่าไหนเท่านั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตซื้อ ไม่ต้องหรอก ผมลุยเลยก็ได้เนี่ย จัด wizard เลยอะไรอย่างเงี้ย คือ wizard ด่านเนี้ยก็ สามารถมองเห็นพรางตัวด้วยอ่ะ ข้อน่ารัก ผมจับถึงแค่ tier นี้ก่อนแล้วก็จับแบบนี้ ผมจับสายนี้แล้วกันนะ ผมจะจับสายกลางคู่กับบนครับ นี่คือ wizard ของผมในด่านนี้ เราชนะ challenge แบบธรรมดาในด่าน หกสิบ แต่แน่นอนเราจะไปต่อให้ได้ถึงด่าน หนึ่งร้อย กัน การที่ผมอัพ wizard คู่กับสายบนแบบนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะสามารถโจมตีทะลุสิ่งกีดขวางได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไว้ในจุดที่แบบมันไม่น่าไว้อะ มันจะกลายเป็นน่าไว้ มันสามารถไว้ได้ใช้คำนี้ดีกว่า ผมจะปรับ wizard ทุกตัวให้กลายเป็นตี strong ครับ เพื่อให้การตี first เนี่ยมาจากการเผาไฟที่พื้นแทน โอเคนะ เผาไฟที่พื้นครับ ตัวสีม่วงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวน้ำของดูวิดจะจัดการให้ ผมว่าสแปมแค่ tier สี่ก็พอ ไม่ต้องถึงกับ tier ห้าหรอก ไม่ต้องมี tier ห้าสักตัวหนึ่งอะ แต่ว่าการเงินมันยังไม่พอนี่นะสิ ผมไม่สามารถที่จะสร้างต่อเนื่องได้ เดี๋ยวนะ โห เสียดายจัง เนี่ยมันไม่สามารถสร้างต่อเนื่องได้ เพราะ <coughs> เงินมันไม่พอ แล้ว wizard สายเนี่ยมันค่อนข้างราคาสูงนิดนึง แต่ก็ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ถ้าซื้อถึงซื้อถึง tier สี่มันก็สูงอยู่แล้วเนาะ ตัวนี้ไว้ข้างล่างก่อน ตัวนี้ไว้ข้างล่างก่อน พออัพนี่ครับ มันก็โจมตีทะลุออกไปได้แล้ว ไม่ว่าจะไว้ตรงไหนก็คือได้หมดเลย แล้วทุกตัวมองเห็นพรางตัวครับ เพราะว่ามีเอเทเน่คอยช่วยอยู่ ช่วยได้ดีมาก อยากจะแบบสแปมไฟไว้ตามจุดต่างๆ จริงๆนะเนี่ย เอาจริงๆผมว่านะ การป้องกันอ่ะ เดี๋ยวเราซื้อให้มันพอๆไปเลย ไม่ต้องเอาสุดอะไรขนาดนั้น เอาสักประมาณ เอาสักประมาณเดียวประมาณหนึ่งพอ แต่อยากไว้ในจุดที่แบบมันสามารถโจมตีได้สอง สองช่วงเวลา มันจะดีนิดนึง แล้วเจ้าไฟตัวนี้เนี่ยมันก็ ทำ damage ได้โอเค แล้วถ้าไม่ไหวมันสามารถเรียก Phoenix ได้ครับ นั่นคือข้อน่ารักอีกข้อหนึ่งของตัวนี้เลย สามารถเรียก Phoenix Lord ออกมาช่วยเผาศัตรู ให้วอดวายได้ โอเค วางลงไป มันแคบนะเนาะ เนี่ยผมอยากให้การเผามันเกิดขึ้นทุกที่ ผมว่าตำแหน่งที่ผมวางนี่มันไม่ได้แย่เลยเนี่ย ปีศาจตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สิบสอง ตัวครับ ดูจาก skill
Tracking E F V.
หรือว่าจะเอาแค่นี้ดิ
Yeah.
เดี๋ยวเอาหัวหน้าใหญ่ตัวหนึ่งแล้วกัน เอาหัวหน้าใหญ่ หัวหน้าใหญ่อยู่ข้างบนนี้แล้วกัน คนเดียวเลย เดี๋ยวมีหัวหน้าใหญ่สักตัวหนึ่ง แล้วก็ปล่อยเลย ผมว่าการป้องกันมันไม่ต้องการเยอะครับ เพราะว่าแค่นี้เนี่ยมันก็มันก็ไหวอะผมมั่นใจว่ามันไหว เพราะว่ามันยังมี skill ให้กดตั้งเยอะตั้งแยะ เพราะฉะนั้นไม่น่ามีอะไร ทำลายแผนของผมได้หรอก และ เอช พี ที่เสียไปอย่างที่ผมบอกเลยครับ เดี๋ยวเราจะได้กลับคืนมา ซึ่งตอนนี้ก็กลับคืนมาเยอะเอาการนะ มีเจ็ดร้อยอะ เงินก็มี เดี๋ยวรอเจ้านี้ให้กลายเป็นหัวหน้า หัวหน้าเผ่า ฟับขึ้นมา ทิ้งตัวอื่นให้ สิบสอง แล้วตัวเขาไปเป็น หมายถึง skill นะ ตอนนี้มัน สิบสาม อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวตัวที่เหลือจะกลาย มันจะกลายเป็น สิบสอง แล้วตัวเขาเนี่ยจะกลายเป็นร่างแข็งแกร่งที่สุดขึ้นมาแทน อีกนิดนึงนะ
Yeah.
และหลังจากนั้นเราจะซื้ออะไรเล่นก็ได้แล้วอะ ศัตรูบุกมายากมากครับ หนึ่งมันโดนหนาม นี่ครับได้เป็นหัวหน้าฟินิกซ์ <coughs> ยืนอยู่ข้างบนนะเป็นหัวหน้าเผ่าอยู่หนึ่งตัว มันไม่สามารถผ่านทีมหัวหน้าเผ่าได้หรอก ให้มันมา ให้มันมา ถ้าไม่ไหว เรายังมีเงินอยู่เยอะแยะเลยครับ ในการที่จะแบบว่าซื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมทำได้ครับ แต่หวังว่าไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นแล้วกันนะ หวังว่าการป้องกันแค่นี้จะสามารถนำพาเราไปสู่ชัยชนะด่านหนึ่งร้อยได้ครับ จัดไปด่านแปดสิบกำลังจะมา <coughs> แต่ผมเชื่อว่าด่านแปดสิบไม่สามารถทำอะไรเราได้แน่ๆดูแล้วกันครับว่ามันจะมาได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียว ตัวนี้จะเป็นตัววัดเลยเนี่ยว่าทีมเรามันทำ damage ได้ประมาณไหนเฮ้ยพังเร็วอยู่ พังเร็วอยู่มันแค่ออกมายังไม่ถึงโค้งแรกก็แบบว่าเปาะแล้วอะ แล้วอย่างที่บอกครับ skill ยังไม่ได้กดเลย skill เป็นหนึ่งในตัว แข็งแกร่งของเรา ผมก็กดดู it ให้เงินกับพลังชีวิตขึ้นมาแต่ว่าพลังชีวิตผมลืมพูดถึง Banana Farm สายนี้ก็ให้พลังชีวิตเราเหมือนกัน โอเค สบายๆครับเดี๋ยวผมจะเอาเงินมาซื้อ Banana Farm เล่นๆแล้วกันนะ เพื่อเป็นการบอกเลยว่าเราไม่ป้องกันอะไรละ มันน่าสนุกดีอ่ะ มันน่าสนุกเวลาศัตรูมันแบบมันบุกเข้ามาได้เยอะๆอย่างเงี้ยมันดูน่าลุ้นดีไม่งั้นอะไรอะไรมันจะง่ายเกินไปผมเดาอย่างนั้นนะ ถ้าผมมั่นใจกับการป้องกันจริงๆอ่ะผมต้องมั่นใจจนถึงที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่มั่นใจแค่ หลอกๆผมต้องมั่นใจจนถึงที่สุดครับ จริงไหมครับทุกคน มั่นใจถึงขนาดซื้อ Banana Farm เล่นได้ โอ้ Banana Farm นายมองเห็นพรางตัวด้วย สุดยอดไปเลยครับ เพื่อ โอเค เราจะวางเพิ่มขึ้นไปอีก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า Banana Farm สามารถวางซ้อนกันตรงโซนนี้ได้ เพิ่งรู้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นเรื่องดี อัพผิดครับ ขายทิ้งดีกว่าถ้าผิดขายทิ้ง เดี๋ยวพอซื้อ Banana Farm ต้นนี้เสร็จแล้วผมจะไม่สนละผมจะปล่อยละ อือฮึโอเคปล่อยจริงๆ โอเคครับเข้าใกล้ด่านเก้าสิบ เรากำลังจะเจอกับ ดี ดี ที แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า ดี ดี ที ไม่น่าจะทำอะไรเราได้ แต่ว่าผมอาจจะคิดผิดก็ได้ แปดสิบเก้า ผมยังไม่ได้กด skill ของอะไรสักเท่าไหร่ ฮีโร่เราใกล้จะยี่สิบแล้วด้วย โอเคด่านเก้าสิบดูนะว่า ดี ดี ที มันจะมาได้สักเท่าไหร่กันเชียว เละง่ายๆครับเวลาฮีโร่เราแข็งแกร่งขึ้นแล้วด้วยครับ มีเครื่องบินช่วยยิงอย่างนี้ครับดูมีความไฮเทค แตกต่างกับจอมเวททั้งหลายที่สามารถเรียกฟีนิกซ์ได้ ถึงรูปแบบการโจมตีจะคล้ายๆกันแต่มันก็ไม่ใช่ อืม <coughs> น่าจะไม่มีปัญหาละ ไปยัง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  ไม่ต้องกด skill ไม่ต้องกด เอาไว้กดใส่ด่านหนึ่งร้อยครับ ด่านนั้นจะเป็นด่านที่ผมจะถล่มแต่ว่าถ้ามีด่านใดด่านหนึ่งในก่อนหน้านั้นที่ผมไปไม่ไหวผมต้องกดก็จะกดนะ ดี ดี ที มันกลับมาใหม่แต่ก็ไม่สามารถที่จะผ่านทีมของเราไปได้ครับ ทีมเรามันโหดร้ายเกินไป ต้องขออภัย อือหือ ซี เอ็ม จี มันมาได้แค่นิดเดียวมันก็พังแล้วเว้นแต่ว่ามันจะมาหนาๆหน่อยแต่ว่าวิสาของผมทุกตัวผมปรับให้กลายเป็นโจมตี strong เอาไว้มันจะเน้นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือส่วนมากจะเป็น ซี เอ็ม จี นั่นแหละพวกตัวเรือบินสีเขียว ที่จะโดนเป็นเป้าหมายหลัก ด่านนี้อาจจะต้องมีการกด skill บ้าง ผมก็เตรียมกด Phoenix พยายามไม่พึ่งเขาเยอะ แต่ดูจากทรงแล้วมันก็ไม่ค่อยจำเป็นเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเขาไหวอ่ะ <coughs> เขาไหวครับเขาไหว อย่างนี้สบายใจสุดๆเลย <laughs> ฮ่า ใครทำ damage ได้เยอะดูอีกตัวนี้สินะสามแสนตัวข้างหน้านี่แหละหกหมื่นเนาะ อุ้ยแปลว่าตัวนี้อ๋อตัวนี้มันมี Phoenix บินวนอย่างนี้ด้วยมันก็นับด้วยนะ ฮะ ไม่น่าทำไม damage มันขึ้นเยอะจังเลยอะมาทีหลังแท้ๆคนอยู่ข้างหน้าสู้ไม่ได้ที่ไหนได้ครับเพราะ Phoenix ตัวที่บินยิง ไฟอันนี้เนี่ยแหละ ผมว่าให้มันเน้นตี strong แล้วก็ให้ไฟที่จุดที่พื้นกับหนามเป็นคนจัดการที่เหลือ รู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยลงตัวอย่างมากๆเลย แต่ด่านนี้เป็น ซี เอ็ม จี เสริมเหล็กครับมีความแข็งแกร่งมากกว่า ซี เอ็ม จี เท่าตัว ก็ไปได้ไกลขึ้นเท่าตัว <laughs> แต่ว่าเท่าตัวของมันอ่ะมันก็น้อยไงแต่ด่านเนี้ยผมว่าด่านนี้น่าจะสร้างปัญหาให้กับเราได้เพราะมันหนาจริงๆ ผมจะขออนุญาตตัวเองกด Phoenix ออกมาสักสามตัวนะครับ เพิ่มขึ้นไปอีกครับบิน เผาละลาย สามตัวน่าจะพออยู่ พอครับพอครับพอครับมันเริ่มโดนล่นกลับไปแล้วแล้ว ซี เอ็ม จี พังไปแล้วด้วย เก้าเก้าด่านนี้จะมี ดี ดี ที เสริมเหล็กนะครับความแข็งแกร่งของ ดี ดี ที ที่เพิ่มขึ้น กับการบุกของมาของการบุกมาของศัตรู โอเคครับทุกคนเราถึงด่านสุดท้ายแล้วไปเลยแล้วกัน พลัง พลังไฟ ถล่มครับ เป็นยังไง เจ็บไหม เจ็บเพอะ ไม่งั้นไม่เท่ พังแล้วครับ เพิ่งจะถึงโค้งแรกพังแล้วครับได้รับรางวัลเป็น Insta Monkey Do It ศูนย์ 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 ครับผม ใช้ได้ ว่าแล้วว่าทีมนี้มันต้อง work เอาดูอิดมาช่วยตัดสีม่วงเพราะว่า wizard มันแพ้สีม่วง ใช่ไหมล่ะพอไม่มีไม่มีสีม่วงมาให้กวนปุ๊บ wizard พวกนี้มันจะแสดงพลังได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง โอ้โหมีความกระตุกครับพอเรียกฟีนิกซ์เยอะมีความกระตุก เท่ ยิงเวทได้เท่เลยจริงๆ เนี่ยความเจ๋งสุดมันคือไอ้ลูกไฟของฟินิกซ์ตัวนี้เนี่ยแหละ ลูกไฟกลมๆของฟินิกซ์ tier ห้าเนี่ยแหละ damage สุดกูจริงๆ อ่ะพอแล้วดีกว่าแสดงพลังให้ดูเท่านี้ก็ผมเชื่อว่าทุกคนก็เห็นว่ามันเพียงพอแล้ว อะไรเนี่ย ผมเปิดอัตโนมัติไปเลยครับผมอยากให้เขาเนี่ยเอามาให้ผมได้ดูวิดสองศูนย์สามกับ Dart Monkey ศูนย์หนึ่งสองนะ <laughs> อยากได้ Banana Farm หรือว่า Super Monkey มากกว่าราคามันแพง ประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้กันนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมเหมือนซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับและก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับผม